สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับเนื่องจากว่ามีเพื่อนๆเรานะครับในกลุ่มนะครับแล้วก็ <laughs> ถามมานะครับเกี่ยวกับการลง ad ของ Facebook นะครับจริงๆแล้วของผมก็ลงน้อยมากนะครับเพราะว่าหนึ่งก็คือช่วงแรกๆลงแล้วก็โดนกินนะครับ <laughs> พูดเหมือนแทงหวยเลยนะครับก็ลงแล้วก็เสียตังค์เยอะนะครับก็เลยไม่ได้ลงเนาะไปทำวิธีอื่นเอานะครับแต่ว่าพอมีถามมาเยอะๆนะครับก็เลยลองลงไปเรื่อยๆนะครับเพื่อที่จะหนึ่งก็คือทดสอบดูด้วยนะครับแล้วก็ใช้เองด้วยนะครับเพราะว่ามันจะเป็นยังไงนะแล้วก็มีวิธีการลงยังไงนะครับมีขั้นตอนยังไงแล้วก็สูตรที่น่าจะใช้ได้นะครับไปๆมาๆแล้วเนี่ยก็พบนะครับว่า สูตรที่ดีๆนะครับหรือว่าสูตรที่ใช้งานได้สำเร็จจริงๆนะครับก็จะมีเป็นเบสิกพื้นฐานเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเปิด ad ที่ผมลงแล้วก็เสียตังค์จริงๆให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงเนาะอย่างแรกนะครับก็ของผมมาตรงนี้เนาะแล้วก็มาที่ตัวจัดการโฆษณานะครับ ในกรณีนี้นะครับของผมก็จะเปิดให้ดูเนาะเพราะว่าหนึ่งก็คือจะมีบัญชีที่ลงโฆษณาอยู่หลายอันนะครับแล้วก็เป็นบัญชีไม่รู้ว่าเรียกอะไร <laughs> ของผมเองก็จะใช้อยู่แบบนี้นะครับก็คือเป็น ลงโฆษณานะครับเดี๋ยวติ๊กให้ดูนะครับอันที่ใช้งานนะครับ แล้วก็ประมาณนี้นะครับ4อันหลักๆเนาะแบบนี้นะครับก็ติ๊กเลือกให้ดูนะครับ ชุดโฆษณานะครับก็บางอันก็ปิดนะครับบางอันก็เปิดนะครับเดี๋ยวก็จะมีขั้นตอนด้วยนะครับว่าถ้าสมมุติว่าคิดที่จะลงนะครับเป็นยังไงเนาะแล้วก็มีขั้นตอนแบบไหนนะครับควรจะ ทำยังไงนะครับเพราะว่าอันที่ผมทดสอบนะครับก็คือผมทำมาแล้วเนาะ โอเคนะครับ หน้าเพจนะครับที่ผมใช้งานนะครับก็คือจะเป็นเพจนี้ ก็จะมีเปิดให้ดูด้วยนะครับอยู่ไหนนะอยู่นี่นะ ก็เพจหลักๆนะครับเพจสร้างได้ไม่จำกัดเนาะก็จะเป็นอันนี้นะครับของผมเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นคอร์สออนไลน์นะครับก็คือ เป็นขายคอร์สออนไลน์นะครับ แล้วก็จะมีทั้งในส่วนของตัวWordPress WooCommerce นะครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือในส่วนของการทำคอร์สสอน ทำอาหารนะครับตัวนี้ก็มีด้วย นะครับอันนี้ก็คือราคาไม่แพงมากราคาเป็นมิตรมากนะครับอันนี้นะครับก็คืออันนี้ก็คือเรายิง ad ไปนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมเปิด ad ให้ดูเนาะก็คือจะมีคอร์สใหม่นะครับก็เป็นในส่วนของตัว WordPress WooCommerce นะครับที่ให้เลือกได้ก็คือคอร์สอันนี้ชื่อแล้วแต่เราจะตั้งเนาะถ้าใครเคยยิงมาแล้วนะใครเคยลงโฆษณามาแล้วนะครับก็น่าจะรู้นะครับว่าเป็นยังไงเนาะอันนี้เดี๋ยวผมเลือกเป็น ตลอดอายุการใช้งานนะครับ ad ของผมนะครับหรือว่าโฆษณาของผมเนี่ยส่วนใหญ่ผมก็จะ test ที่ประมาณวันละ <laughs> 1 เหรียญนะครับ1 USD นะครับตรงนี้นะครับก็ประมาณ 30-35 บาทนะครับต่อวันเนาะ ก็ต้นทุนไม่เยอะมากนะครับแล้วก็ แต่ก่อนหน้านี้ก็เสียไปเยอะ <laughs> ตอนนี้ได้ข้อสรุปแล้วน่าจะประมาณนี้นะครับ ทั้งนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าได้โอเคแล้วนะครับ เราก็ทำการเพิ่ม ad ได้นะครับ หรือเพิ่มทุนได้นะครับ ด้วยการไปยิงเพิ่มเติม จากบัญชีอื่นๆก็ได้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ไม่มีปัญหาเนาะโอเค ตรงนี้นะครับก็จะมีงบประมาณนะครับ ต่อวันเท่านี้นะครับ แล้วเขาก็จะมีสรุปให้ด้วยนะครับว่าการเข้าถึงเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ แล้วก็จะมีต้นทุนต่อผลลัพธ์นะครับ ก็คืออันนี้ที่ใช้งานอยู่นะครับ ก็คือประมาณต้นทุนที่ทักมาก็คืออยู่ที่ 26 0.26 นะครับ ก็ประมาณ 10 บาทไหม ประมาณนั้นนะครับ ประมาณ 10 บาทประมาณนี้นะครับ บางอันก็อยู่ที่0.01 นะครับ แบบนี้ก็ทำได้เนาะ ต้นทุนนะครับ ยอดรวมที่ใช้จ่ายไปก็อยู่ที่ประมาณ 38 เหรียญนะครับ อยู่ที่ประมาณ 38 เหรียญ 38 นะครับ USD อุ้ย USD นะครับ to THB นะครับ to ไทยบาทนะก็ประมาณ 1,000 กว่าบาทนะครับ น่ากินไหมน่ากินไหมน่ากินซื้อได้นะ <laughs> ก็อยู่ประมาณ 1,000 กว่าบาทเนาะอันนี้ที่เราแปลงมาดูนะครับ ประมาณ 1,000 กว่าบาท แล้วก็ในกรณีที่อย่างสมมุติว่าในกรณีนี้นะครับของผมที่ แป๊บนึงนะครับ ปิดไลน์ก่อนเดี๋ยวเสียงดังเนาะ ในกรณีที่ ขายได้นะครับ เป็นเท่าไหร่อ้าวอันนี้ไม่แสดงเนาะ โอเค เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับแป๊บนึงนะ ของผมไม่ได้ดู CRT อะไรพวกนั้นเลยนะครับ แต่จริงๆในของ YouTube เนี่ยเขามีสอนไว้ละเอียดมากเลยนะครับ ว่า ไอ้ค่าพวกนี้มันแปลว่าอะไรนะครับ ของผมไม่ได้ดูก็คือผมจะดูแค่ <laughs> ทุนเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ขายได้เท่าไหร่นะครับ ขายได้ 222.94 นะครับ เฉพาะบัญชีที่เทสนะครับ 1,100 นะ 222 เนาะ ก็ขายได้เท่านี้นะครับ ลงทุน 1,100 ขายได้ 5,000 นะครับ ก็ตีประมาณ 5 เท่าเนาะ ย้ายแท็บหน่อยนะครับ เดี๋ยวเปิดผิดบ่อยนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าโฆษณานะครับ อันนี้ก็คือคอร์สราคา 198 บาท เรียนออนไลน์เนาะ <laughs> ขายได้เท่านี้นะครับ ก็คือจะมีต้นทุนอยู่เนาะ ต้นทุนอยู่บางอันก็จะอยู่ที่ 0.01 นะครับ พวกนี้ถ้าเป็นต่ำๆนะครับ หลักหน่วยเนี่ยก็น่าจะเป็นแบบกดไลค์กดแชร์นะครับ แต่ว่าถ้า บางอันเนี่ยก็คือจะเป็น 0.05 ประมาณนี้เนาะ แต่ว่าถ้าทักมานะครับ ก็จะประมาณนี้ นะครับ 26 44 อะไรเงี้ยไม่มีปัญหาเนาะ ก็คือ ซื้อปุ๊บก็ได้กำไรนะครับ โอเค ก็กำไรประมาณ 5 เท่านะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูด้วยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเพจที่ใช้งานเนาะโอเค นะครับ เพจที่ใช้งานแล้วก็ ad ที่ใช้งานอยู่นะครับ ประมาณนี้ นะครับ เราก็ต้องมานั่งกดเชิญกันเยอะๆเลยเนาะ มีวิธีไหนบ้างที่กดเชิญไวๆ <laughs> นะครับ อันนี้ก็คือเป็นเปิด ad ให้ดูนะครับ ก็คืออันนี้ก็คือตัวที่ยิงอยู่ แล้วก็ถ้าอยากเพิ่มเติมนะครับ หรือว่าใครที่เคยลงอยู่แล้วนะครับ ก็อาจจะสามารถ up scale ได้เนาะ ก็จ่ายตังค์เพิ่มหน่อยนะครับ เช่น สมมุติว่าวันละ1อยากได้มากขึ้นก็เป็นวันละ10วันละ100อะไรเงี้ย ก็แล้วแต่เลยนะครับ แล้วก็วิดีโอนี้นะครับก็เป็นคร่าวๆเนาะผมเปิดโฆษณาที่ผมใช้งานอยู่ให้ดูนะครับ จากโฆษณาที่ของเดิมเนี่ยก็มีอยู่เพียบเลยนะครับ เห็นไหมครับ เต็มไปหมดเลยนะครับเนี่ย เต็มไปหมดเลยนะครับ ก็อันนี้ก็กองเฉพาะอันที่ใช้งาน แล้วก็ test แล้วได้ประโยชน์นะครับ มาให้ดูกันเนาะวิดีโอต่อไปนะครับ ก็จะมาแนะนำนะครับ วิธีการ ลงนะครับ ที่ผมลองแล้วผมดูว่ามันโอเคนะครับทำยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันในวิดีโอต่อไปนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีการลง ad ที่ผมใช้งานกันนะครับ ก็มีวิธีการง่ายมากนะครับ ก็ basic basic นะครับ แล้วก็ใช้ตังค์น้อยด้วยนะครับทำยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเนาะผมเขียนไว้ให้แล้วนะครับ อย่างแรกนะครับเราก็ในเพจของเรานะครับ เราก็โพสต์เรื่องของเราไปก่อนเนาะตัวอย่างนะครับ ก็ผมดูเว็บของผมได้เลยเนาะดูโพสต์อันนี้ได้นะครับแป๊บนึงนะ อย่างอันนี้นะครับก็ facebook.com นะครับ แล้วก็ / อาชีพ make money นะครับ ก็คือสอนทำข้าวต้มปลาเนาะ ในเพจนี้นะครับ ผมก็ทำการโพสต์ไว้เนาะมีกี่โพสต์นะ1 2นะครับ3 4นะครับ5 6นะครับ7เนาะ8นะครับ ประมาณ8โพสต์นะครับอันนี้ก็คืออัปเดตหน้าปกเนาะ ก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับของเรานะครับ แล้วก็ เราทำอะไรยังไงนะครับ ประมาณไหนนะครับ อันนี้ก็คือโพสต์ให้กับ คนที่สนใจเขาดูนะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยเนาะในส่วนของการโพสต์นะครับ แล้วในกรณีที่เรายิง ad นะครับ หรือว่าเริ่มลงโฆษณานะครับ ตอนแรกเนี่ยของเราเนี่ยไม่มีใครรู้จักเลยเนาะ อย่างแรกนะครับ ad ตัวแรกเนี่ยที่ผมยิงนะครับ แล้วก็ได้ทดสอบแล้วนะ ว่าทำแบบนี้โอเคนะครับ ทดสอบมาเยอะ <laughs> ที่ผมทำก็คือผมจะยิงกว้างสุดนะครับ ก็คือกำหนดทั้งประเทศเลยเนาะ ถ้าในกรณีที่เราขายของในประเทศไทยเนาะ ก็ขายของก็จะลงเป็นไทยเนาะ แล้วก็กว้างสุดนะครับ ความสนใจก็เช่น ถ้าสมมุติว่าผมทำในส่วนของประกันวินาศภัยนะครับ หรือประกันภัยรถยนต์เนี่ย ผมก็จะเลือก เป็นประกันภัยรถยนต์นะครับ หรือไม่ก็จะเลือก เป็นยี่ห้อรถยนต์ไปเลยเนาะ เช่น ผมขายประกันของ Honda City นะครับ ผมจะเลือกกลุ่มคนสนใจนะครับ หรือว่ากลุ่มลูกค้าเป็น Honda ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ ลงโฆษณาไปประมาณ 3-7 วันนะครับ ค่า ad ที่ผมลง <laughs> ผมลงน้อยมากนะครับ ผมก็ลงแค่ 1 เหรียญนะครับ ก็คือจะเรียกคนเข้ามาเท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าทั้งนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่า ในช่วงแรกนะครับ ตรงนี้นะครับ ad ตรงนี้เนาะ ถ้าสมมุติว่าต้องการให้มันถูกต้องนะครับ ชัดเจนเนาะ ก็อาจจะลงเยอะหน่อยนะครับ คนที่เข้ามาก็จะเข้ามาเยอะนะครับ แล้วก็ มีข้อมูลให้เราเอาไปใช้งานได้อีกเนาะตรงนี้นะครับนี่ก็ลงได้เยอะเนาะหลังจากนั้นนะครับผมลงไปประมาณ3 วันถึง 7 วันนะครับของผมลงไปประมาณ 5 วันนะครับก็จะมีคนเข้ามากดไลค์ อย่างเดียวเนาะมีทักมาบ้างนิดหน่อยนะครับก็คือ เข้ามาทักเนี่ยก็ กดไลค์ประมาณ100นะครับไลค์โพสต์นะ100 200ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มี คอมเมนต์มาบ้างนะครับเราก็ทำการนะครับ ดึงข้อมูลตรงนั้นนะครับจากโพสต์นะครับก็เป็นเก็บมาเนาะเราก็จะไปเลือกกลุ่มเป้าหมายที่กำหนดเองเนาะแล้วก็เลือกทุกคนนะครับที่เข้ามา ยุ่งกับโพสต์เรา <laughs> ทุกคนที่เข้ามาดูโพสต์เราอะไรประมาณนี้นะครับจากนั้นนะครับก็เอามาโคลนเป็น lookalike นะครับก็คือเป็นคนที่สนใจเหมือนกันเนาะ ตัวนี้ก็จะได้มาอีก 600,000 กว่านะครับจากนั้นนะครับพอได้ตรงนี้มาแล้วนะครับแม่นไม่แม่นไม่รู้นะครับแม่นไม่แม่นไม่รู้นะครับ ผมก็จะมาทำการยิง ad รอบที่2นะครับก็คือปิดของเดิมหมดนะครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือยิงแบบมีส่วนร่วมนะครับอันหนึ่งอันนะครับโดยใช้ lookalike นะครับ lookalike เนาะมีส่วนร่วมนะครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือเป็นส่งข้อความหาเรานะครับไปที่โพสต์เดิมเลยนะครับแบบนี้นะครับแล้วก็พอขายได้ก็รับตังค์นะครับวิธีการขายก็ทำได้หลายอย่างเนาะแล้วแต่เราจะเลือกว่าเป็นแบบไหนนะครับของผมก็จะทำแบบนี้นะครับพอเริ่มมีมากขึ้นนะครับผมก็จะไป ทำข้อมูลชุดนี้อีกนะครับแล้วก็เก็บไว้นะครับเป็นรอบที่2รอบที่3ประมาณนี้นะครับก็วนไปเรื่อยๆนะครับก็จะได้เห็นว่า ad พอเราทำรอบที่2แล้วนะครับก็จะเริ่มมองเห็นว่า ad ตอนที่บอกว่ามีส่วนร่วมนะครับมากดไลค์กดแชร์เนี่ยจะเหลือแค่ 0.01 เท่านั้นเองนะครับ คือถูกมากนะครับก็คือ ตกวันหนึ่งก็ได้ประมาณ100คนนะครับจาก1เหรียญเนาะเพราะว่ามันเป็น 0.01 เนาะก็ได้ประมาณ100นะครับ ก็หนึ่งก็คืออันนี้เป็นคนเอาคนที่สนใจเข้ามานะครับตรงนี้ก็คือให้คนที่สนใจคล้ายๆกันเนี่ยส่งข้อความเข้ามาเนาะอันนี้ก็เป็น lookalike ส่งข้อความนะครับ lookalike inbox นะครับก็ตรงนี้ก็เลือกมานะครับก็ใช้งานแล้วก็ขายก็จะวนอยู่แบบนี้นะครับในกรณีที่เราต้องการ เพิ่มสเกลนะครับก็คือเพิ่มตังไปก็ได้นะหรือว่าจะทำ ad เพิ่มขึ้นมาอีกก็ได้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่เพราะว่าไงเราก็มี ข้อมูลของลูกค้านะครับตรงนี้อยู่แล้วนะคนที่สนใจแล้วก็คนที่สนใจเหมือนกันนะทั้งทัก inbox ทั้งเข้ามา สัมผัสกับเพจสัมผัสกับ ad เรานะครับตรงนี้ก็ ใช้แบบนี้ตลอดเลยนะครับแล้วก็ ลองดูแล้วนะครับแล้วก็ใช้งบน้อยมากนะครับใครอยาก Full scale นะครับ ลองน้อยๆให้ผ่านก่อนแล้วก็ค่อย Full scale เลยก็ได้นะครับแล้วแต่เลย สำหรับผมนะครับถ้า test ผ่านแล้วก็ up ขึ้นนะครับจ่ายตังค์เพิ่มขึ้นนะครับก็จะมีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นด้วยนะครับอันนี้ก็เป็น basic สุดๆนะครับเท่าที่ลองดูแล้วเนี่ยแบบนี้เนี่ย ง่ายแล้วก็ได้ผลชัดเจนนะครับผลก็ตามอย่างที่เปิดให้ดูไปนะครับ โอเคสำหรับวิดีโอนี้นะครับก็ น่าจะเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปลองทำกันดูนะครับ ลองทำกันดูแล้วก็ถ้ามีข้อสงสัยนะครับ ก็ถามได้นะ แต่ว่าของผมเนี่ยก็จะเป็น basic มากๆเลยเนาะ แล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งก็คือถ้าเป็นในส่วนของตัวเว็บไซต์นะครับ อันนั้นก็มีบ้างเหมือนกันนะครับ แต่ว่า ทั้งนี้เนี่ยถ้าอันไหน คือถ้ามาถามผมบอกว่าอันไหนดีกว่า ผมก็จะบอกว่าอันไหนขายได้ผมก็จะทำอันนั้น <laughs> ง่ายสุดนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือ ลองแล้วอันไหนไม่ได้แล้วก็หยุดนะครับ หรือไม่ก็พัฒนาต่อนะครับ ถ้าสมมุติมันยังมีค้างคาข้อสงสัยอยู่นะครับ ว่าถ้าทำแบบนี้จะได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าที่ลองมานะครับก็คือ เป็น มีส่วนร่วมนะครับกับส่งข้อความนะครับ work นะครับหรือว่าถ้าใครบอกเป็น conversion นะครับอันนี้ก็ไปทำเพจติด pixel อะไรเงี้ยก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ ใช้หลักการเดียวกันเลยนะครับ ตัวนี้ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ก็คือไม่จำเป็นต้องไป ถ้าใครจะ speed test อะไรอย่างเงี้ยก็ตามใจเต็มที่เลยนะครับ แต่ว่าของผมแล้วของผมที่ลองมาก็คือตัวเนี้ยใช้งานได้โอเคนะครับ แล้วก็ประหยัดงบ แล้วก็ไปขยายต่อได้นะครับ โอเค ขอบคุณมากนะครับสำหรับใครที่ลง ad ลองดูวิธีนี้ไปนะครับ ไม่จำเป็นต้องมาโพสต์อะไรให้มันแบบยุ่งยากนะครับ เพราะว่าเรายิงเข้าไปที่โพสต์เอาเนาะ โอเค ขอบคุณมากนะครับ หวังว่าจะขายดีกันทุกคนนะครับ แล้วก็ใครที่สนใจนะครับ อยากไปดูตัวอย่างนะครับ ก็ลองไปดูที่ตรงนี้ได้นะครับนี่ facebook.com นะครับ แล้วก็ archive make money นะครับ ของผมที่ลองขายดูนะครับนี่แบบนี้ โอเค ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ